ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูชุมชนต้นแบบนะครับ ชุมชนโหนทรายทอง ในโครงการส่งเสริมสิทธิชุมชนในที่ดินและทรัพยากร ชุมชนโหนทรายทอง ตำบลรัชดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ ชุมชนโหนทรายทองเนี่ย ความเป็นมาของชุมชนนะเดิมเขาเป็นยังไงบ้าง ที่
เมื่อก่อนเป็นป่าโกงกางป่าเสื่อมโทรม เหมือนเหมือนสัมปทานมันหมดสัมปทานไปแล้ว แล้วก็มีพรรคพวกมาอยู่กันประมาณ สองสามครัวเรือน จากขยับขยายสร้างบ้านสร้างเรือนอยู่กัน มันก็ต่างคนก็ต่างจังหวัดคนละจังหวัดไม่ใช่ในพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตอย่างเดียว
แล้วชุมชนโหนทรายทองเนี่ยมีมีกี่ครัวเรือนนะพี่พี่
ก็ก็ชุมชนหนองทรายทองมีสองร้อยห้าสิบครัวเรือน
สองร้อยห้าสิบครัวเรือน
ประชากรมีหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดครัวคน
ครับ
ค่ะ
วิถีชีวิตในชุมชนเนี่ย เป็นอย่างไรบ้าง
สมาชิกในชุมชนเนี่ยมีหลากหลายคือมีศาสนาพุทธ มีอิสลามศาลเจ้าด้วย
มี อ๋อ
ศาลเจ้าแล้วก็ มีอาชีพ
คน
อาชีพหลากหลายก็คือประมงแม่ค้าอาชีพออกอวนปูใส่ปูไฟรอบเนี่ยแล้วก็มี
คือแม่ค้า
อืม
อาชีพแกะเนื้อปู
แกะเนื้อปูทำปลาเค็มค่ะ
อืมอืม
อาชีพอาชีพหลักของเขา
อืม
ความหลากหลายแต่ในชุมชนเนี่ยก็ก็ไปนำสู่กระบวนการเรื่องออมทรัพย์พี่น้องทำออมทรัพย์ร่วมกันนำไปสู่กระบวนการเรื่องโครงการบ้านมั่นคง
อ่า
แล้วก็ไปรวมสบู่เรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยของ กระบวนการที่ขับเคลื่อนเรื่องที่ดินกันอยู่
โครงการที่ดินคือชีวิตเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยก็ทำอะไรบ้างที่มาส่งเสริมในในชุมชน
ให้มาส่งเสริมในการท่องเที่ยวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เหมือนกับจะจัดการกิจกรรมเรื่องนักท่องเที่ยวเหมือนเอามาสู่ชุมชน ว่าแต่ตอนนี้มันผลถูกผลกระทบกับโควิดหมดทุกเรื่อง
ครับ
การจัดการเรื่องจะทำเป็นระบบเชิงนิเวศท่องเที่ยวเนี้ยเราก็เลยทำไม่ได้เราก็เลยเอางบตรงนี้ที่ว่าที่ดินคือชีวิตหรือโครงการส่งเสริมชุมชนในที่ดิน และทรัพยากรเนี้ยเราก็ได้งบตรงนี้มา มาดามาทำเป็นเป็นส่งเสริมการปลูกป่า
อ๋อปลูกป่า
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนส่วนป่าของโหนทรายทองนี่มีมีพื้นที่เท่าไหร่
ป่าชุมชนที่ว่าตอนนี้สมบูรณ์มีสองร้อยไร่ชุมชนมีเนื้อที่ของชุมชนทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งไร่สามงานแปดสิบตารางวาค่ะ
ถ้าหากว่ามีชุมชนอื่นเขาสนใจที่จะมาดูงานเรื่องระบบ นิเวศของชุมชนหรือวิถีการท่องเที่ยวเนี่ย เจ๊ปุ้ยอย่าต้อนรับ เขายังไงครับ
คือเราจะเน้นในหลักของ ที่ว่าในว่าชุมชนหนุนต้นแบบชุมชนโหนทรายทองเป็นต้นแบบเนี้ยค่ะเราจะให้เขาดูในป่าสมบูรณ์ที่ชาวบ้านได้ปลูกปลูกและดูแลกันมาแล้วก็จะพาเขาลงล่องเรือดูในรอบเขตของชุมชนที่สมบูรณ์
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ชุมชนโหนทรายทองได้ร่วมกับหน่วยงานกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้มีจัดกั้นทุ่นขยะภายในรอบชุมชนโหนทรายทองเพื่อไม่ให้ขยะเข้ามาในภายในชุมชนเพื่อรักสิ่งแวดล้อมในภายในชุมชนด้วย
จน